อัน สวัสดีครับ พี่น้องที่รับชมและรับฟัง คลิปนี้ กับบ่มีหยังมากมายหรอกครับกติพามาเบิง อันควายครับ อันฟาร์มโป๋สำโรงครับนี่ โป๋สำโรงฟาร์ม นี่ครับ ควายเพิ่นก็ มีอยู่สองโตวนี่ครับเบิงลักษณะไว้เลยครับ สูงกับ ความสูงนี่ประมาณร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบนี่เนอะ นี่ อันนี้กับโป๋สำโรงฟาร์มครับ นี่เพิ่นเลี้ยงไว้ ที่กี้เพิ่นก็มีอยู่หาหกโต้เพิ่นละ เพิ่นก็ปล่อยไปนำแน่ ความสวยความงามครับนี่เบิ่งเลยครับเด้อผู้ชมผู้ฟัง ฟาร์มโป๋สำโรงฟาร์มนี่เพิ่นก็มีโรงหญ้าไว้ให้ ควายคือกัน นี่ โรงหญ้าเพิ่นก็สิปลูกหญ้าไว้อยู่ครับ นี่ แต่ว่านี่มาเบิ่ง อ้วนครับอ้วนท้วนอ้วนแห้ง ควายเพิ่นนี่อ้วนครับ มีแต่ตุ้มตัวแม่ หนาอ้วนหนา พ่อเลี้ยงครับ นี่พ่อเลี้ยงครับนี่ ประเภทเนื้อหนาแน่น นี่ความอ้วนอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับเพิ่นเลี้ยงดีครับ เพิ่นเลี้ยงมาดีแห้งครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อครับที่รับชมและรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นมสีเกตบันหัวเรานี้เด้อครับเด้อ